แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot ของขวัญจากโชคชะตา คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณได้เรียนรู้สู่ความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ความรัก และก็เซนส์หรือว่าลางสังหรณ์ คุณจะได้เยียวยานะคะ ความกลัว และก็ได้รับปรีชาญาณในการตื่นรู้รวมทั้งมิตรสหายนะคะ Soul Family แล้วก็ Soulmate ด้วยนะ ใครนะคะที่เข้ามาตรงนี้ก็เตรียมลุ้นไว้ได้เลยนะว่า คุณจะดึงดูดความรักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนกับมิตรสหายกับ Soulmate Soul Connection หรือว่า ทวินเฟลม และคุณจะได้ก้าวออกไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนอาจจะผ่านหน้าที่การงานหรือสิ่งที่คุณรักเนี่ยแหละค่ะ เพราะงั้นของขวัญคือความสุขความสำเร็จกัลยาณมิตร connection และก็คนรักนะคะ ครบเครื่องมากๆเลย ขอให้ได้รับกันไวๆนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ